สวัสดีครับ กระผมอดิศร เพียงเกษ วันนี้วันที่ 25 พฤศจิกายน 2563 เต้นกันใหญ่นะครับ เลียงหน้าออกมาใส่ร้ายป้ายสี ราษฎรผู้ชุมนุมโดยสันติปราศจากอาวุธ อาการของกปปส.อาการที่ได้ดิบได้ดีจากการเป่านกหวีด ของคุณถาวรเสนเนียมออกอาการแล้วครับ ไอ้ตัวนี้ไอ้คนคนนี้แหละเจ้าพ่อมือขวาของสุเทพเทือกสุบรรณเลยครับเป่านกหวีดขับไล่ยิ่งลักษณ์ชินวัตร กวักมือให้ทหารมาทำรัฐประหาร ก่อความเสียหายอย่างย่อยยับต่อประเทศจนถึงปัจจุบัน ในที่สุดก็ก้าวไปสู่ ดำรงตำแหน่งเป็นเสนาบดีที่กระทรวงคมนาคม ผมก็ไม่อยากเอ่ยชื่อถึงท่านนะครับเพราะผมไม่ให้ราคาเลย คนที่ได้ดิบได้ดีจากการเป่านกหวีด ผมถามหน่อยตอนที่คุณชุมนุมกปปส.หลอกลวงคนทั้งบ้านทั้งเมืองใครอยู่เบื้องหลังคุณ มีเบื้องหลังไหม เอาสิทธิ์อะไรมากล่าวหาว่าราษฎรปลดแอก ที่เขาจะชุมนุมกันเนี่ย จะจาบจะจ้วงจะล้มล้างสถาบันจะเปลี่ยนแปลงการปกครอง ไข้ จับไข้ไปแล้วเหรอเป็นบ้าไปแล้วเหรอถาวรเสนเนียม ลูกหลานน้องนุ่งรุ่นน้องธรรมศาสตร์คุณก็เรียนธรรมศาสตร์เหมือนกัน ธรรมศาสตร์สอนให้ เรารักประชาชน ธรรมศาสตร์รุ่นหลังเขาไปไกลกว่าพวกเราที่เรียนมาครับ เราแก่แล้วเด็กเขาเห็นความสกปรกของบ้านเมืองเขาก็ออกมากล่าวมาเปิดโปงมาชี้แจง เพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมที่มันไม่ดีไปสู่สังคมที่ดีเพื่ออนาคตของลูกหลานของเขา ผมจึงบอกว่า มันไม่มีใครอยู่เบื้องหลังนกถาวรเสนเนียมเอ๋ย ผมละคนหนึ่งเนี่ยที่เห็นด้วยกับเยาวชน ราษฎรปลดแอกที่จะทำหน้าที่เปิดโปงสิ่งชั่วๆของสังคมนี้ให้ โลกเขาได้รับรู้ โลกเขามองมาที่การชุมนุมนะคุณถาวรเสนเนียมคุณไม่รู้เหรอ สำนักข่าว BBC เนี่ยเขายกย่องรุ้งปนัสยาเนี่ยเป็นหนึ่งผู้หญิง1 ใน 100ที่มีอิทธิพล เป็นผู้หญิงที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง ทั่วโลกเขามองอย่างนั้น คุณมันกบในกะลา มองเด็กว่าล้มล้างการปกครองเปลี่ยนแปลงการปกครอง มีจะล้มเจ้าจะงนอย่างนี้ครับผมเองก็ในขณะที่ชุมนุม อยู่ที่ผ่านฟ้าราชประสงค์ ก็โดนเขียนเป็นหนึ่ง ในคนที่ในผังล้มเจ้าครับในที่สุดบอกผมไอ้คนที่เขียนผังล้มเจ้ามันไม่มีผังล้มเจ้ามันไม่มีหลอกกันไปใส่ร้ายป้ายสีอย่างนี้ครับ ประชาชนเขาต้องการความจริง วันนี้เห็นไหมล่ะครับ แกงเทโพเขาเทเป็นหม้อเลยครับ ฝ่ายความมั่นคงไม่รู้จะวิ่งตามเด็กทันหรือเปล่า แหมทำลวดหนามทำการสกัดกั้นไปสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เขาเปลี่ยนที่ไป ธนาคารไทยพาณิชย์ และไปชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก่อนไม่ทราบว่าจะไปที่ไหนครับ นี่คือเทคโนโลยีนี่คือการชุมนุมที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่ฝ่ายความมั่นคงทหารตำรวจทั่วบ้านทั่วเมืองตามเขาไม่ทันแล้วครับ อายเขาไหมล่ะครับขนลวดหนามกับ ขนบังเกอร์กับเขาไปไหนเขาก็ไม่ทราบไปเขาไม่ได้อยู่ถาวรแบบชื่อคุณนะครับเขาไปชั่วคราวเขาก็ ยุติการชุมนุมเพื่อชี้แจงสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม เพราะฉะนั้นพวกที่เป็นกปปสเป่านกหวีดมาอย่ามาเห่ามาหอนครับคุณได้ดิบได้ดีเพราะเป่านกหวีดเพราะใช้ความรุนแรงมาก่อน คุณยึดสนามบินยึดทำเนียบรัฐบาลมันน่าทุเรศทุลังอยู่แล้ว วันนี้จึงขอให้กำลังใจ คุณรุ้งนะครับ ผู้หญิงไทย1 ใน 100ของโลกครับที่เป็นผู้หญิงที่มีอิทธิพล เรียนแค่ปี 3คณะสังคม วิทยาและมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อยู่แค่ปี 3คนรู้จักไปทั่วโลกเป็นผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลที่สุด เราน่าจะมองมุมที่อนาคตของประเทศชาติเขาพวกนี้เขาจะได้ไปบริหารไม่ไดโนเสาร์ซ้ำซากเหมือนคุณถาวรเสนเนียมครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ